วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายถาวร ปทุมเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร จัดเวทีพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีจุดวัตถุประสงค์ เพื่อขับเคลื่อนงานอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ทบทวนบทบาทหน้าที่ และอบรมเพิ่มเติมองค์ความรู้ที่ใช้ในงานอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ตามระเบียบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าด้วยการบริหารงานอาสาสมัครเกษตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีการจัดทำแผนการผลิตรายบุคคล ในการนี้นายสังการเมืองมาหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ร่วมจัดเวทีและพบปะอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านที่เข้าร่วมจัดเวทีจำนวน สิบ ราย ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร